สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกม Bnb M นะครับเกมมือถือใหม่จากทางค่าย Nexon นะครับจะเป็นแนว Action Arcade นั่นเองนะครับคล้ายๆ Bomberman นะครับหลายๆคนน่าจะพอรู้จักกันบ้างนะครับ Bomberman นี่เป็นเกมในตำนานเลยนะครับที่จะใช้การวางระเบิดอะไรแบบนี้นะครับแต่สำหรับเกมนี้จะใช้ระเบิดน้ำนะครับเปลี่ยนจากระเบิดปกติเป็นลูกบอลน้ำแทนหรือลูกโป่งน้ำนั่นเองนะครับสำหรับใครลงทะเบียนใน Play Store ไว้ส่วนใหญ่จะแจ้งเตือนนะครับอันนี้มันเป็นการแจ้งเตือนในโปรแกรมจำลองผมอะไรแบบนี้มันจะช้านิดนึงนะครับแต่ในมือถือจริงๆก็แจ้งมา2วันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เอามาพรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับเกมนี้นะอันนี้ก็ขึ้นมาอยู่นะครับแจ้งเตือนของ Play Store เนาะอันนี้อยู่ใน Play Store นี่ครับระบบแจ้งเตือน Play Store ทีนี้เรากลับมาที่ตัวเกมกันนะครับผมก็ตัวเกมนี้นะครับผมก็จะมีโหมดด้วยกันหลายๆโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทั่วไปแข่งขันจัดอันดับหรือว่าโหมด rank นะครับโหมดเกาะสมบัติแล้วก็ arcade นะครับสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ภายในเกมระบบจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับยกเว้นประกาศนะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือว่ามีต่างชาติเข้ามาช่วยกันประกาศอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง gameplay กันดีกว่านะครับว่ามีรูปแบบการเล่นประมาณไหนนะครับแข่งขันทั่วไปเลย นะอันนี้ก็จะจับคู่อัตโนมัตินะครับก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งกดพร้อมเลยคือจะแบ่งเป็นทีมทีมละ2คนนะครับ ก็ทีมไหนทำถึง5คะแนนก่อนก็จะชนะนะมีสีแดงกับสีน้ำเงินผมอยู่สีน้ำเงินนะครับแล้วก็แต่ละตัวจะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับการเลือกใช้นะครับแต่ช่วงแรกจะเหมือนกันหมดแล้วนะครับช่วงแรกนะเลเวล1ถึงเลเวล5แบบนี้จะมี skill คล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเลเวลหลังๆอ่ะจะมีพวก skill ปฐมพยาบาลพวก healer หรืออะไรแบบนี้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ นะก็ต้องรอในส่วนนั้นกันต่อไปนะครับในส่วนช่วงแรกๆนะครับ มันจะเหมือนการเล่น Bomberman นะครับวางลูกโป่งตามจุดต่างๆนะครับหาของ เดี๋ยวผมจะแนะนำข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับก็คือ เห็น status ด้านกลางจอด้านล่างไหมครับมันจะมีอยู่3 status ด้วยกันเนาะ status อันแรกนะครับลูกโป่งก็คือถ้าเราสะสมลูกโป่งน้ำเยอะๆนะครับจำนวนการวางลูกโป่งเราก็จะเยอะขึ้นนะครับส่วนที่2มันจะเป็นความแรงของการระเบิดของลูกโป่งน้ำเรานั่นเองนะส่วนสุดท้ายก็จะเป็นความเร็วในการวิ่งที่เป็นรองเท้าอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เหลือก็ อยู่ที่การวางระเบิดของเพื่อนๆนะครับ มาเด้โอ้โหโดนโดนโดนแล้วเวลาเราโดนเราสามารถเจาะได้นะครับ มันจะมีลูกดอกไว้เจาะลูกโป่งตัวเองอะไรแบบนี้ถ้าคู่ต่อสู้เดินมาเจาะอะไรแบบนี้เขาจะได้คะแนนตรงนั้นไปนะครับแล้วก็มี skill ที่เป็นแบบเนี้ย ทำแช่แข็งเขาให้เป็นลูกโป่งอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ผมโดนแล้วเห็นไหมกำลังอธิบายอยู่ <laughs> อย่า โอเค เอาติด มาถึงก็ซวยเลย แต่ว่าเราเป็นลูกโป่งถ้าเขาไม่มาเดินชนอ่ะเราก็หายนะครับโอ้โหอะไรมันจะซวย อลังการขนาดนี้ โอ้โหเพิ่งเกิดเองนะครับมาเอาใหม่ นี่ครับชนชนชนโอเคได้แต้มนะครับ ได้แต้มได้แต้ม มาจังหวะนี้ต้องเก็บของนะครับระเบิดผมค่อนข้างแรงนะครับตอนนี้คือระเบิดมันแรงไงมันดียังไงก็คือระยะการโจมตีมันจะเยอะขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นปะโดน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 โอ้โหไม่เป็นอะไรมันมีของเว้ยมันมีของแล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆภายในเกมอีกนะครับ เนี่ยเช่นอันนี้ นี่ครับขี่นกฮูกอะไรแบบนี้นะ เราก็วางดักทิศทางดูนะครับโอ้ยโดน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 ดีนะโดนนกฮูกก่อนนะครับ โอ้โหโดน2ต่อครับผม แพ้เลยนะครับ โอ้โหตาแรกเราก็แบบ ห่วยแตกแล้วนะครับ step การเล่นมันจะประมาณนี้ครับก็คือทำให้เขาโดนลูกระเบิดน้ำเราไม่ใช่ลูกระเบิดระเบิดน้ำเรานะครับแล้วก็เป็นลูกบอลน้ำอะไรแบบนี้แล้วก็เข้าไปชนเขานะครับเราจะได้คะแนนในส่วนนี้มา คือลักษณะการเล่นจะเป็นแบบนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆหรือระบบอื่นๆภายในเกมกันนะครับ โอเคเนาะ คงไม่แพ้2ตาติดนะครับมันจะไม่โหดร้ายเกินไปนะครับผมกำลังอธิบายอยู่พี่อย่าเพิ่งเล่นกันโหดๆนะ มา ชึบมากันแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะตั้งใจเล่นกว่าเมื่อกี้นะครับเราไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วเพราะว่าคอนเซปต์การเล่นอะไรแบบนี้ผมอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับมันก็มีง่ายๆนะไม่ได้ยาก มาครับดันเดิม เอา ชิบหอยชิบหอย คือวางระเบิดใส่ตัวเองนะครับ <laughs> แต่มันไม่เป็นไรไงมันไม่ซวยมันไม่ซวยแหมมาตาแรกก็เล่นท่าหาแล้วตาที่สองนี่ไปกันใหญ่เลย นี่ครับรัศมีระเบิดเราจะแรงขึ้นนะ เก็บครับผมเก็บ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  โอ้ยเก็บลูกบอลก่อน ลูกบอลนี่ดีนะแล้วสามารถแอบในพุ่มไม้อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เอาโดนครับผมแล้วไปจิ้มครับ โชว์เข้าไป1คะแนนได้มา1คะแนนครับผม เกือบซวยเกือบซวย โอ้โหมาพี่ก็โชคดีแล้วนะ เอาได้2คะแนนเลย <laughs> โคตรโชคดีเลยอะไรจะซวยปานนั้นนะ เฮ้ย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 โอ้โหโดน มันสามารถยิงลูกดอกไปช่วยผู้เล่นอื่นได้นะครับหรือว่ายิงใส่ศัตรูก็ได้นะ เนี่ยเดี๋ยวชนก่อนชนก่อนนี่ครับผมแหมเกิดมาตรงที่ผมอยู่พอดีเลย มา โอ้โหโอ้โหลูกดอกช่วยผมหน่อย นี่ครับ เรียบร้อยครับชนะ 5-3 ว้า <laughs> ชนะแบบง่ายๆอ่ะ นี่ครับอันนี้จะเป็น gameplay ในโหมดทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของโหมดอื่นๆนะคือมันเล่นเร็วจบเร็วมากนะครับเป็น action arcade ที่เอาไว้เล่นแบบสนุกสนานหรือเล่นขำๆแก้เครียดอะไรแบบนี้ช่วยได้เยอะนะครับไม่รู้ว่าเล่นไปเล่นมาจะเครียดหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในโหมดที่เปิดใหม่นะครับมันมีเกาะสมบัติอยู่เห็นไหมครับ นี่มันก็จะเป็นการทอยลูกเต๋านะทอยไปชึบ1โอเคครับผมแล้วก็เริ่มเกมคือเขาจะให้เราทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วเวลาเราทำอะไรตามที่เขา กำหนดมาสำเร็จเราก็จะได้ของรางวัลอะไรแบบนี้นะครับ จับคู่แล้วนะครับนี่ มา เรามาดูกันสักเล็กน้อยนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้คือมันการต่อสู้กับบอทนะครับ เนี่ย แล้วผมจะออกไงเนี่ย โอ้โห คือโคตรโกงเลยนะลิปโป้ โอ้โหเก็บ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 โดนครับผมโดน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 มีเวลาประมาณ3นาทีนะครับเราต้องกำจัดเขาให้ได้ อันนี้เสมอไม่น่าจะได้ของรางวัลนะครับเพราะว่า เป็นการทอยคล้ายๆการเล่น story แล้วก็มีอะไรกำหนดอะไรแบบนี้มานะครับเราก็ไปแข่งตามจุดที่เขาบอกอะไรแบบนี้นะครับต่อมาจะเป็นโหมด arcade ก็จะมีแข่งกินเปานะครับหรือซาลาเปานั่นแหละแล้วก็มี Survival จะเป็นโหมดที่เราเอาชีวิตรอดคือใครเข้าไปก็ได้นะครับ16คนแล้วก็ เหลือรอดคนสุดท้ายก็ชนะคล้ายๆ Battle Royale เลยใช่ไหมโหมดเนี้ย ประมาณนั้นนะครับแล้วก็สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีโหมดสร้างห้องหรือเมนูสร้างห้องอยู่ในโหมด Arcade ตรงนี้นะครับ Arcade จะปลดล็อกที่ผมจำเลเวลไม่ได้แล้วเลเวล5นะครับสร้างห้องแบบนี้ถ้าเรามีเพื่อนอะไรแบบนี้เราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้ เนี่ยเชิญเพื่อนเข้ามาเล่น4คนผู้เล่นล่าสุดผู้เล่นแนะนำที่เราสามารถเชิญเข้ามาเล่นได้นะครับก่อนที่เราจะเล่นกับเพื่อนได้ตรงนี้เพื่อนๆต้องไป add เพื่อนกันก่อน นะกลับไปที่หน้า main menu เนาะ คือระบบมันเร็วไปหรือเปล่าบางทีผมกดแต่นิดเดียวไปกันละมาที่เมนูเพื่อนนะครับก็มันจะมีเมนูค้นหาชื่อเพื่อนอยู่นะครับโอ้โห นี่ครับเมนูค้นหาชื่อเพื่อนใส่ชื่อเพื่อนข้างบนนะครับอย่างเช่นเพื่อนชื่อ J แล้วก็ใส่ไปนะครับไม่พบชื่อเพื่อนนี้มันก็ถูกอยู่แล้วนะครับไม่พบ เพื่อนชื่อนี้อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันไม่มีไง คนที่ติดตามแบบฮอตๆนะครับที่มีคนติดตามเยอะๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงใช่ไหม ประมาณนี้แล้วก็กด refresh นะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเห็นปะ ส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงขึ้นมานะคนที่ติดตามผมยังไม่ได้ติดตามใครนะผู้ติดตามก็ยังไม่มีนะนี่ค้นหาเพื่อนนะครับเราต้องทำเมนูตรงนี้ให้สำเร็จเรียบร้อยก่อนก็คือเป็นการเพิ่มเพื่อนก่อนหรือไปติดตามเขานู่นนี่นั่นนะครับน่าเชิญกันมาได้เนาะ เมนูที่เหลือก็จะมาดูเมนูตัวละคร นะครับตัวละครมันก็จะมีตัวละครอื่นๆนะครับแต่ละตัวก็จะมี status ไม่เหมือนกันนะก็คือตัวแรกนะครับสีแดงก็จะเป็นจำนวนลูกที่ได้แค่1นะครับจำนวนลูกโป่งน้ำอ่ะความแรงนะครับก็ได้น้อยแต่ความเร็วได้เยอะนะ ตัวนี้ ได้ความแรงมาแต่ speed ช้าลงอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มันมี status เนี่ยเห็นปะ แล้วแต่เลยนะครับมีเยอะมีแบบแรงๆไหมนะมีแบบเร็วๆ speed เร็วนะครับที่เหลือ1หมดเลยอะไรแบบนี้นะก็ต้องแบบสุ่มกาชาล้ำชิ้นส่วนกันเนาะในการเปิดตัวละครนะครับ skill อย่างที่ผมบอกไปครับ ปกติskill มันจะมี skill ที่เราติดตัวอยู่แล้วก็คือ skill ตัวนี้อันนี้จะเป็นพวกอาวุธเสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมนะที่เราติดอยู่2ชิ้น แล้วก็จะมีพวก skill อื่นๆนะครับเนี่ยเห็นปะมีอีกเยอะเลย นี่ อันนี้ก็ลองกดดูได้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านอุปกรณ์นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆนะที่เราสามารถเลือกได้ที่เป็นเกราะ ก็คือตัวนี้น้ำยาล้างสถานะนะครับก็คือเวลาเรากดใช้คล้ายๆ barrier หรืออะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ลองดูนะครับผมก็มีหลายอย่างนะสามารถสับเปลี่ยนได้นะครับ นี่เห็นปะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ทุกอันสามารถกดอัปเกรดได้นะครับที่เป็น skill นะ นี่ครับอัปเกรดแล้วก็มันจะมี cooldown ที่ เร็วขึ้นนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นนะอื่นๆก็มีเยอะนะครับที่อุปกรณ์เสริมที่เป็นสองประเภทหลักๆก็จะเป็น skill แล้วก็อุปกรณ์เสริมนั่นเอง ต่อมานะครับเหรียญตรงนี้ผมยังไม่เปิดนะร้านค้าก็จะเป็นร้านค้าขายของทั่วไปนะครับพวก costume อะไรแบบเนี้ย เนี่ย ส่วนตรงนี้ด้านขวาล่างนะครับจะเป็นเมนูการรับของรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม quest รายวัน quest นู่นนี่นั่นนะครับมีให้เรารับ มากมายนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ โอเคตามนี้เลยแล้วก็อย่าลืมดูกล่องจดหมายด้านขวาบนด้วยนะครับเผื่อเขามีอะไรให้เรารับด้านบนเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับอื่นๆก็ ไม่ได้มีอะไรแล้วก็มีพวกการเติมเงินครั้งลงครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยเนี่ยได้ของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นRoyal Pass นะครับเหมือนในเกมอื่นๆนะตอนนี้ก็มีหลายๆเกมที่ทำแบบนี้นะครับมีแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะครับแบบพรีเมียม อะไรแบบนี้ Premium Pass อะไรแบบนี้มันจะได้เยอะกว่านะครับเอาเป็นว่าก็ฝากไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ BNB นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ